ร่างกายต้องการน้ำตาล มาเติมความหวานกันหน่อย กับที่นี่ Rainbow School เซิร์ฟโรงเรียนเปิดใหม่สายหวาน มาพร้อมไอศครีมสี่รสได้แก่ สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ วานิลา และช็อกโกแลต ให้อาวุธจุกๆถึง สี่ ชิ้น พร้อมเพนเกาะ เอ อี ดี แบบ infinity เล่นได้ทันทีรสน่ารักน่ารักมากมายรับได้เลย แค่มาเป็นกลุ่มหรือแชร์โปรโมทหนึ่งครั้งเท่านั้น น้องง่วงมีหลายลายให้เลือกจีโอโนตัวตึง หรือฟอร์ซ่าตัวจี๊ดก็มา มาพร้อมระบบแต่งงานเก๋ๆ มีแฟนในโรงเรียนก็ได้อวดผู้คนไปเลย ส่วนวงล้อของพิเศษนี่ชอบมาก ไม่ต้องเติมนะแค่เล่นออนไลน์หรือฟาร์ม ก็จะได้เหรียญต่างๆมาไว้หมุนจุ่มของ นี่หมุนแค่ทีเดียวก็ได้ skin เลยนะอย่างเจ๋ง กิจกรรมเยอะเน้นเล่นไม่เน้นฟาร์ม มีแค่ฟาร์มเงินจุดเดียวง่ายๆขายได้ราคาสูง ค้าอาวุธต่างๆได้ง่ายใช้ของน้อย skin สวยๆก็มีให้ใช้เช่นกัน จกปูนก็มีให้หลายกองเป็นทางยาว จกสายไฟงัดร้านงัดรถไอติมก็สนุก หรือกิจกรรมมันๆอย่าง airdrop ทุบคริสตัล War Time และจกหนูน้อยหน้าโรงเรียนก็นัวได้เต็มที่ เมนูอำนวยความสะดวกครบครันที่ เอฟ ห้า วี ไอ พี มีกรอบแชทสวยๆให้ใส่ด้วย ถ้า emote เยอะและมีอีโมจิให้เล่น เสื้อผ้าเพียบมีเหล็กดัดฟันให้ใส่ พร้อมเมนูถ่ายรูปให้ได้อัพลงโซเชียล ใส่ฟิลเตอร์หมุนกล้องได้มีภาพสวยๆก่อนใคร เซิร์ฟโรงเรียนที่เป็นมากกว่าโรงเรียน กับระบบ community มากมายในเมือง เปิด สิบแปด พฤษภานี้เข้าดีก่อนได้เลย แล้วเจอกันที่ Rainbow School นะคะ